ด้วยนะคะเพื่อแสดงถึงความพร้อมในการให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยวใน
ทราบสภาพการจราจรที่จังหวัดใจด้วยนะครับว่าจะใช้เส้นทางตรงไหนนะครับส่วนในเรื่องของการบริหารจัดการจราจรนะครับก็จะใช้การไปจราจรเพื่อให้
กาญจนบุรีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีท่านผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านรองปลัดกระทรวงคมนาคมท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางรางท่านรองอธิบดีกรมทางหลวงท่านผู้บริหารกระทรวงคมนาคม ท่านรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีท่านประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีท่านหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีสวัสดีท่านผู้มีเกียรติและต้อนรับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดทดลองใช้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่กาญจนบุรีช่วงด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกถึงด่านกาญจนบุรีค่ะ
อุตสาหกรรมการเกษตร และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยผลักดันและขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในอนาคต โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรีเป็นทางหลวง
เรียนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และผู้บริหารกระทรวงคมนาคม แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระผมในนามของกรมทางหลวง ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านสุรพงษ์ปิยโชติเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดทดลองใช้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรีช่วงด่านนครปฐมตะวันตกถึงด่านกาญจนบุรีในวันนี้ ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรี เป็นหนึ่งในโครงข่ายสำคัญตามแผนแม่บทการพัฒนาทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองระยะ ยี่สิบ ปีของกรมทางหลวง ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานพิธีเปิดทดลองใช้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรี ช่วงด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกถึงด่านกาญจนบุรี และทำพิธีปล่อยขบวนรถของกรมทางหลวงในลำดับถัดไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรี ท่านผู้ช่วยเลขานุการท่านรองปลัดกระทรวงจังหวัดกาญจนบุรี ท่านสภาประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านครับครับวันนี้ผมก็มีความยินดีนะครับที่ได้มีโอกาส มาร่วมเปิดนะครับทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองนะครับเส้น เอ็ม แปดหนึ่ง นะครับซึ่งในสิ้นปีนี้นะครับกระทรวงคมนาคมก็เปิดให้พี่น้องประชาชนได้ทดลองใช้อยู่สองเส้นก็คือเส้น เอ็ม แปดหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็เส้น เอ็ม หก นะครับที่ทางไปโคราชนะครับก็ยังอยากจะถือโอกาสนี้นะครับประชาสัมพันธ์ครับให้พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับว่าทางขึ้นลงเนี่ยนะครับอย่างที่ได้รับรายงานว่าทางขึ้นลงก็ขึ้นที่กาญจนบุรีลงทีหนึ่งก็ที่นครปฐมครับเพราะฉะนั้นเส้นทางนี้วันนี้เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะระบายรถนะครับออกจากจังหวัดแล้วก็เข้าจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นต้องฝากทางท่านผู้ว่าราชการนะครับเตรียมพร้อมในเรื่องของ การแออัดตรงทางขึ้นลงนะครับถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดทดลองการใช้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรี ช่วงด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ถึงด่านกาญจนบุรีณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นอย่างสูงค่ะ และเรียนเชิญท่านรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงค่ะท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเช่นกันด้วยนะคะขอเรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะเพื่อให้เกียรติในการถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธานสภาอุตสาหกรรมนะคะและเรียนเชิญท่านประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะดิฉันขออนุญาตนับถอยหลังนะคะเพื่อให้สัญญาณท่านรัฐมนตรีนะคะพร้อมด้วยท่านผู้ว่านะคะในการสัมผัสบริเวณหน้าจอเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเปิดทดลองการใช้บริการค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งขอเรียนเชิญค่ะ และนี่คือโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรีช่วงด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกถึงด่านกาญจนบุรีค่ะนับเป็นเส้นทางที่เชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งนะคะช่วยให้พี่น้องประชาชนได้เดินทางได้รวดเร็วสะดวกสบายบรรเทาปัญหาจราจรติดขัดส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคตะวันตกและที่สำคัญความสุขที่ทางกระทรวงคมนาคมได้ส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะขณะนี้ขบวนรถ และนี่คือ ขบวนรถนะคะประกอบไปด้วยขบวนรถอำนวยความปลอดภัยกรมทางหลวงค่ะเพื่อบริการประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ได้รับความสะดวกในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะนับเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของกระทรวงคมนาคมค่ะที่ต้องการจะมอบของขวัญช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับ